wame suang ang sampai yang bakwa yang wihara channel anak อัญญัตราเทวตาอภิกันตายราติยาอภิกันตวันนาเทวลกัปปังเทตวันนางภ a เสตวะเยนะภควาเตนุปสังกมิอุปสังกมิตวาภควันตังอภิวาเทตว กัมมันตังอาทาสิเอกัมมันตังทิตาโคสาเทวตาภควันตังคาทายะาัจะปาสิน अव मनोसा च मा कलानि अजेन्दयो आकाङ्ोहि मा कलमोत्तमासे वना च पारा न पण्डिता ना जसे वना ो तमाङ्गति रो पते सहासो चपो च कत पुण्यता अत सणीति चे तलमो तमाङ्गे पञ्चविनयो चेतो सुभासिता जा वाचा हे ลโมตตมังมาตาปิตุอุปัฏานังพุทธทารัสสะสัฆหอนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมคลโมตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสัโหอนวชานิกัมานิเอตัมม ขลามุตตังอารติวิรติปานปมาจจปานาจัสัญญมโมอาปมาโทจะธรเมสุเอตัมมังขลามุตตังคารโหจะนิวาตันจะสนตุทิจะกระตันยุตากาเลนธรรมาสวรรค์เอตัมมัง โมุตัมะขันตีจะโสวจัดสตาสมณะนานจะทัสสนังการเรณธธรรมะสาการฌาเอตัรมังขละมุตัมะตะโพจะพรามัจริยันจะอริยศาสนาทัสสนังนิพพานาสาชิกิริยาจะเอตัรมังขละมุัต มังโหธาสโลกธรรมเมหิตตตังยาสนักกรรมปฏิอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังกะละมตัมมังเอตาติสานิกตะวันตสัพพธรรมปราชิตาสัมพตโสทิงขัดชันติตันเตนสัมังกะละมุตัมมาย And ยานีทพูตานิสมาคตานิภูมมานิวะญานิวะอันตริกเขสสักเพวพูนตสุมาณาภวันตุอโทติสักกาจสุนันตุภาสิตังตาสมาหิพูตานิสามทเถสเพเมตังกโร ธรรมานุสิยาปัญญาติวาจารตตัวจะารันติเยพะลิงตัสสมาหิเนรักคตะปมาตตายังเกณชีวิวตังอิทวางอุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนันโนสัมังอาทิตตธาคเตนะอิทามปิผ थे रत्नीता एते न सा्येनवाधितां पनीतां यथा जखा साकुनी समाहितो न ते นาสวัติโหตุยามโพธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาทิมานนาตริกัยามาหุสมาทินาเตนัสมนนเวชติอิธรรมปิธรรมเมรตนาปเมตตังเปเตนัสัจเจนาสวัติโหตุเยปุกคลาอัตตสตัง

นันิกามินวะโคตมสาสนามิเตปาติปตงมะตังวิขัยหลัทามุทานิพุติงพุนชะมานาอิธานปิสังเคระตานังปนิตังเอเตนสันเทนสุวัติโหตุยทินทะคีโรโอปตะเวงสิทวสิยาจะ โสภิวาเตปิอาสัมปะกัรประโยชนตถุปะมังสัพปริสังวทานมิโยอริยสัจจานิเวจะปัสติอิธรรมปิสังเคระตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยานติคัมปิระปัญ เนะสุเทศิตานิกินจะปิเทโหติภูสัพภมาตตานะเตภวังอัรมบมาทิยันติธรรมปิสังเทรตนงปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุสหวัสสธาสนะสัมปทายตยัสุธรรมมชจหิตาภะวันติสั กายทิฏฐิวิจิจริตันจะสีระพตังวาปิยทจติกินจิตจตุหบายเยหิจะเวปมุตโตจะจาปิธานานิอภพโภกาตุงิธรรมปิสังเครตนาปนีตังเเติมสัจเจนะสุวรติโหตุกินจาปิโสกรรมะ กังคโรติปปะกังกายเยนวาจาจยุตเจตสาวาอภพอโสตสัพติจัทายาภพตาเทตปทัสวุตตาอิธรรมปิสังเครตนางปณีต่างเอเตนสัจเจนสุติโหตุวันนับปคุมเพยทาปุสิตา เทคิมหานามาเสปัตตมัสมิงคิมเหตตถูปะมังธรรมวรังอเทสยเนปานะคามีงปะระมังหิตายะอิทางปิสุทธิเทรตนางปณิตังเเตนัสสตจนะสุวัติโหตุวะโรวะรัญโยวะระโทวะราหะวรอนุตต โรธรรมมะวารังอเทสยิทธรรมปิพุทธเทรตนังมณีตังเอเตนัสจเจนสุวัตติหัวตุกีนางปุรานางนวังนาติสามภวังเมรตจิตตายติเกภวสมิงเตคีนะพีชาอวิรุณิฉันทานิพันติธีรายา ยาปฏิปุรันปิสังเครตนางปณีทางนิเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุญาณิทัพูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเตตถาคตางเทวมนุสสะูพสิตังพุทธังนิมัสสามสุวัตถิโหตุ ญาณิทะพูตานิสมะคตานิภูมิมานิวายานิวะขันตะฤกเขตถานตังเทวมันโนสะปุชิตังธรรมังนิมัสสมะสุวัติโหตุญาณิทะพูตานิสมะคตานิภูมิมานิวายานิวะขันตะฤกเขตถานตังเท ວະມະນຸສະປູຊິຕັງສັງຂັງທັມມະສະມະສະວັດທິໂຫຍຕ กะรณียะมัทะกุสะเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสัมเมจะสากโกอุชูจะสุหูจะสุวัจจูจะสมุุอนติมานิสันตุสะโกจะสุภโรจะอาปะกิจจูจะสันละหุกะวุติสันตินทริโยจะนิปโก จะอาปะคาผัวกุเลสุอนันุเคตอนนะจะกรโคตังสมาจะเรียกินที่เยนวินยยนมาเรอุปวัทยถยุงสุกิโนวามเหมิโนหอนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตายเกติปานภูตติตาสาวาทาวรา วาอนวะเสสะทิขาวาเยมหันตาวะมจิมารัสกาอนุกัตุอาทิทถาวาเยจจอาทิตถายิจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานป โระราตนินกุพเทตนาติมันเยตการถินางกินทิภยารุสนาปฏิคสัญญาณญญมนญาสุคเมตชัยยมาตายทานิยังปวดต่างอายุสาเอกปัวตมนุลกเคเอวังปิสะพูเตสุมาณซัม ภาวะเยอปริมานังเมตตาจะสาภโรกัสเมงมานะสัมภาวะเยะอปริมานังอุทางอโทจติริยานจะอสัมภาทางมะเวรังอสปัตตังทิดทังจะรังในสิโนวาสยานโนวายาวตาสวิคตเมตโท ेतां सति अतिथाय ब्रह्ममेतां विहारमाहुते च अनुपखीलनेन सम्पन्नो काल मे सुविनाय खेतां नहिषा दुःखा भ vì lo ba khế hi mê mê tang mê me me tang thế hi mê tang khipadhe, me me metang, me tang cô kê hi mê tang mê tang mê tang ตัางาหัวปเทหิเมมังม oh ังอปาทกุห si ิงสิมังมังห oh ิงสิทิปาทกุลมัง si มังจะตะปทหิงสิมังม ah oh ังหิงสิผะหัวปทสัพเพสัตตาสัพเพปันสัพเพปุตายจะเกวราสัพเพพัตรานิปัสสันตุม ากินจิปาปมาคมาอัปปมาโนพูทโทอัปปมาโนธรรมอัปปมาโนสร้างโฆปมาณนวันตานิสิริงสปายมิอหิวิตจิกาสตตปปะทิอุณนานาปิสระปูมุสิกาคตาเมระคากตาเมมริตะ multimatika-mantuputtan risohan namo bhagavato namo s a t t a n ສ k a r m a s a m t อุเทตยานจาคุมาเอกราชาฮเรสวันโนปตะเวปปพาโสตังตังนามาสามิฮเรสวรนนางปตะเวปปพาสามตยาชควนตาวิฮเรมุติวสังเยพระมนาเวตาคุสาปธรรมเมเตเมนโมเตจะมังปา Nyaantu nama tuko tanang nama tuko tya nama vimoto tanang nama vimoto tya himang sobarita patawo rojati esana ape tya nama sami. हरे सवान्नं पतवे पपासा तया चकुवता वि เทพระมนาเวตะกุสะปะธรรมเมเทเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุปุตทานังนะมาตุปุติยานะโมวิมุตทานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกตวาโมโรวาสมักกัปยี ติโรเกสติกุโนสัจจังโสใจยันนุทธยาเตนะสัจเจนะกาหมิสัจจะกิริยามนุตตรางอวัจิตวาธรรมภรังสฤตตวาปุพเกชิเนสัจจะลัวาสายสัจจกิริยมกาสหังสั

ឋទ� gutter filtrate ពាល៑ញ្ត� f l a t